ตรงไปทั้งหมดมาลองตรงที้เรียนยัไงเพื่ตรงใสีราษาเข้าหไม่ดแล้วแล้เรียนจะเอาแล้วแไปยังไงหรือว่าไป้ข้เือผมต้องบอกว่าข้าวมันจะสีแต่อะเรจะไป็ัไม่เกี่ยวไป50ครับตรงนี้ไม่ได้นะใช่ไมพี่้ มันติดพับอยู่ใช่ไหมไม่พับพี่อีสปกติทุกอย่างเลยปานไปอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยแล้วผู้ถเอต้องการเดือดกันเลยแก้ตัวเลยไอ้เนั้อที่ทาไมทิดอยูไม่ราส่งจิดตานข้หลงว่าพี่ต้องมาต้องมาอไกแล้วท่ไม่ขอไม่ได้่ขอแล้วไม่ได้มันเลยงุไม่เกินผมยึ่ตังค์แล้วต้องไป่อโอ้พี่แล้จะไปของมานผมไม่ขอไม่ได้ คุณทำใบหม่เป like ็นบปเหนพี่รองอยู่วนตอนนี้ก็ไดมไม่รู้ไม่สอนน้องผมรู้ว่าทั้งหลาเจาติั้อกเปิดได้ดูว่าี่ก่อนองเป็นคนบอกเองเลยไม่รู้แล้วม่นีเร่อะลยไมอพี่อย่างนี้ไม่ดีหรอว่ะ พี่มั่นใจใช่ไหมครับได้พี่เดี๋พี่เจอผมแน่หมดเลยเพราะผมอ่ะคูกกฎหมายที่อย่างครับได้ครออ่านหน้าหูเลยไม่เอาผี่ครับไม่เอ่ผีอ่านหน้าหูไปเลยพลังเกียร์ 110cc ขับบิ๊กบัส 4Tcc ครับผม150ครับผมอายุ18แล้วครับไม่ได้ครับคุณ้อไปขอคนส่งคำใหม่ผมขอไม่ได้ครับเพราะว่าต้องรออยู่กัรในงาน2ปีที่รู้กฎหมายนี่ครับคุณต้องไปขี่ไม่ใช่ผมไม่อยากทำครับผมไม่พอแล้วแค่นั้นแหละ พี่ผมไปขอแล้วแต่เขายังไม่ให้เขาบอกว่าอายุไม่ถึงต้องรอนครบปีก่อนผมก่อบรถไม่เกินรันจิตศีครับแค่นั้นแหละอายุมันเกินแล้วพี่มันได้แล้วพี่ไม่ผ่านกฎหมายหรอเปล่าคุณก็ไป่ทำให้มันถูกต้องผมทำถูกทุกอย่างที่พ่อเดิมผมไม่อะไรเลยเนี่ยโอ้โหพี่มันอพี่มันยยกก็้าโ

เดี๋ยวปุ้ยที่สอนนอไปเจอมันจะต้องพู่กลับนั่นแหละพี่แล้วถ้าเกิดพี่ผิดพี่รับผิดชอบยังานผมเด็จเวลาเรียนเนี่ยทุนมาเลยได้พี่มั่นใจผมมั่นใจอย่างเงี้เพราะผมถามฝนตกแล้วจะน้องไปเจอคนที่ห้องผู้กับนั่นแหละได้พี่ตามผมมาเลยตอนนี้เลยไม่เรี้ยวเสือไม่ผมไม่ไปพี่ไหนๆก็่ายล้วแล้วเมื่อประชาชนมั่นใจว่าถูกทำไมต้องโดนจับอ่ะพี่ไอเัาผมตอนนี้เลยถ้าำเซียร์แล้วดีดีอ่ะเพื่อไปนส่งไปคนส่งอะอายุเกินแล้วมันไม่จำเป็น ผมตางกับต้องมาจากมือที่ไม่งั้นผมไปทำใหม่นานแล้วโอ้โหนังสือเขาไปกอกนังสือก่อนนังสือเป็นยังไงที่หไหนบอกเลยเขาไปเรี <ผม S 2> <า>ยนนังสือก่อนแล้วเขาผมาเป็นเด็กนัเกเรียนรู้จักเรียนนังสือไม่ไม่ไปที่มันสายแล้วเป็ขอสายได้เจ็ดโมงถิบสี่สายเลยนี่เป็นเจ้าหน้าที่ ผม้โหยี่สิบโมงยี่สิบก็นเข้าแล้วผมไม่มีเวลาหมอพี่ตอนนี้เลยสายๆผมทำเรื่องของคีณได้แล้วผมก็ไม่มีเวลาเหมือนกันผมกดไปแล้วขบวนจะเด็ดผมไม่มีเวลาพอดคุยไม่ใช่หรอพี่บอกเลยผมไม่ยอมพี่แต่พี่ดูนะัวพี่ไม่เชื่อพี่ไม่ขอดูเล ก็ผมพี่แต่ผมยอมรับทุกอย่างแต่ผมไม่ได้ทำผเลยแล้วแม่พันนึ่งอะพอราไปเสียงแม่ใจเย็นๆผมไม่ยอมพี่ผมบกเลยนะพี่ผมไ้ไนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วผมก็ขอผูี่ขาใจนเดี๋ยวเราไปเรียนก่อนนะแล้วตอนเย็นเราค่อยมานะใจเย็นใเย็นยอ ยัไม่เยอลพี่เดือใจสบายไม่ต้องขัยเยอะอ่ะเขาเป็นทุอย่างว่าอก็ได้าเย็นมาเย็นเราไปเรียนเราไปเรียนนักเตอก่อนนะเราเรียนนักเ้อก่อนนะโอเคไหมอ่าเราไปเรียนก่อนเราทำไจีก่อนเรียนเตอก่อนนะโอเคไปไปไปเรียนเตอก่อนต่างไปเดี๋ยวยังไงยังไงเดี๋ยวเราขึ้นมาลงพักอนเย็นเราเรียนเก่อนลงพักหน่อยยีลงพักหนครับเนี่ยพยนตรงนี้เนี่ย ภาษาไทยอ่ะ,อะแล้วแกก็เราเราก็มาหาสาว,วัดนะแล้วเราก็คุยเชื่ออะไรนะพี่ผม